ก็จะเป็นเหตุให้เราได้ความแยบคายมากขึ้น ในธรรมะที่เป็นปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่ อาศัยเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ที่ผมเรียกปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมที่เกิดแต่เหตุ ปฏิจจสมุปปนธรรมก็คืออิทัปปัจจยตานั่นเอง นะ ที่ตรัสว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี นะเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งเนี้ย คือธรรมอันเป็นเหตุ และสิ่งนี้มี นี่เรียกว่า ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ถ้าสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี ถ้าสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จะดับ นะ อันนี้เรียกอิทัปปัจจยตา นะ พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยถ้าคนจะพิจารณาเนี่ย โสดาบันก็จะพิจารณาว่า เพราะอะไรมีอะไรจึงมี เพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มี อะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ ถ้าโยมจะวิตกให้วิตกเรื่องนี้ให้โยนิโสเรื่องนี้ นะ ถ้าเกิดเราละนันทิละนันทิไปเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจ เกิดมันเบื่อหรือว่า อยากที่จะเปลี่ยนอารมณ์ก็ เปลี่ยนมาใคร่ครวญวิตกวิจารเรื่องนี้ นะ ทีนี้วิตกวิจารเรื่องนี้ก็ต้องวิตกวิจารใน กรอบที่พระองค์ ไล่เลียง ให้กับเรา ว่าเพราะอะไรมีอะไรมี เพราะ วิญญาณมีนามรูปมีเพราะนามรูปมีวิญญาณมีอย่างเงี้ย นะ เพราะสลายตนะมีผัสสะมีเพราะผัสสะมีเวทนามี นะ เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดถ้าอะไรไม่มีอะไรจะไม่มี ถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะจะไม่มี ถ้าสลายตนะดับผัสสะจะดับ ถ้าผัสสะมีเวทนาจะมี ถ้าผัสสะดับเวทนาจะดับ ไล่มาจนถึงชาติชรามรณะ ดังนั้นถ้าชาติมีชรามรณะต้องมี ถ้าชรามรณะ นะ มี ทุกโทมนัสก็มี นะ ถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวง ชรามรณะก็ไม่มี นะ เราสัจจยะทุกวันใคร่ครวญทุกวันเนี่ย มันจะเกิดปัญญาว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นเพียง ธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น เห็นชัดอย่างเนี้ยโสดาบัน นะ โสดาบันจะรู้ จาก อิทัปปัจจยะปัจจยตารู้จักปฏิจจสมุปบาท จะรู้ธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ นี่เป็นความรู้ของโสดาบันเลย ถ้าเราเห็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย โดยนัยยะอริสัจสี่ เช่นเห็นเวทนา รู้จักมันรู้จักเวทนา ทุกคนรู้จักสุขรู้จักทุกข์ รู้จักอทุกขมสุข ไม่ทุกข์ไม่สุข เฉยๆ รู้จักเหตุเกิดของมัน รู้จักความดับ รู้จักวิธีดับ อืม เหตุเกิดของเวทนาก็คือ มีสัมผัส สัมผัสทางตา จะเกิด สุขทุกข์พอใจไม่พอใจขึ้นละ สัมผัสทางหู สัมผัสทางจมูกได้กลิ่น ไม่หอมมาไม่ชอบนะ ได้กลิ่นหอมมาชอบ ฟังเสียงเพราะชอบฟังเสียงไม่เพราะไม่ชอบ นะ สัมผัส แล้วเกิดเวทนา นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี นะ โยมรู้จักเหตุเกิดของมัน เหตุเกิดเวทนา ความดับแห่งเวทนา ว่าเวทนานั้นไม่เที่ยง มีความแปรปรวนมีความเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น มีความดับไป ตถาคตตรัสว่าเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนาทั้งหลายที่สุดก็มีการแตกสลายมีการดับ เราเฝ้าเห็นการดับของเวทนา สุขเวทนาเกิดขึ้นในใจ เราเฝ้าดูซิมันจะดับเมื่อไหร่ เนี่ยวันทั้งวันโยมลองดูสุขกับทุกข์แค่สองอาการเนี่ย นะ ทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บดูซิมันจะดับเมื่อไหร่ พอดับปุ๊บ ให้เห็น ใครเห็นไม่ทันไม่เป็นไรเห็นทีหลังเราก็ย้อนไปเออทุกข์เมื่อกี้ดับไปแล้ว มีสุขเกิดจากคนมาสรรเสริญเราอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งถูกว่าแบบเมื่อกี้ เนี่ย เปลี่ยนละอารมณ์เปลี่ยน เนี่ย สุขเกิดจากภาษาทางไหนก็ตาม เฝ้าดูเลย สุขนี้อยู่ถาวรไหม จริงๆโยมจับประเด็นสุขทุกข์ สองตัวแค่เนี้ย สังโยชน์ห้าสิ้น นะ ราคานุสัยปฏิฆานุสัยดับ พระศาสดาบอกว่าถ้าเราเนี่ย ไม่เพลิดเพลินกับสุขเวทนา ละนันทิได้ตลอดสุขเวทนาเกิดขึ้นมาปุ๊บเห็น รู้จักมันเห็นเหตุเกิดเห็นความดับรู้จักวิธีดับ วิธีดับก็คือการละนันทิการไม่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้น นะ โยมทำอย่างนี้เรื่อยๆทั้งวันลองไปทำดูสิ สุขมาปุ๊บอย่าเสียดายทิ้ง อยู่เฉยๆทุกข์มาปุ๊บอย่าเสียดายทิ้งอยู่เฉยๆทำทั้งวัน ไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือน จิตโยมจะเริ่มนิ่งๆนะ จะเริ่มอยู่อุเบกขาแล้วโยมจะเห็นสุขและทุกข์นี่ไวขึ้น ภาษากระทบปุ๊บสุขมาปุ๊บรู้ละเอ้ยสุขโผล่มาละ กระทบปุ๊บรู้ละทุกข์โผล่มาละ สติจะไวมากนะจะทันการความรู้สึกสุขทุกข์ที่เข้ามากระทบอยู่ทั้งวัน ก็จะเห็นว่าทั้งวันเนี่ยจิตเรากระทบสุขทุกข์ตลอดเวลาเลย ตรงนี้เป็นพัฒนาการที่ มันจะ สูงขึ้นกว่าการที่เรา ไปคอยนั่งปรุงแต่ง นะ เรานั่งปรุงไปปรุงไป จะให้เกิดปิติให้เกิดความสุข นะ มันก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง กว่าจะปรุงนอกจากคนที่ปรุงชำนาญแล้วปรุงมานิดหนึ่งมันก็เริ่ม นะเกิดปิติสุขจิตตั้งมั่น เวลาพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล พิจารณาความไม่งามของกาย แรกๆก็พิจารณายาว กว่าจะเกิดปิติเกิดสุข ต่อไปพอชำนาญขึ้นก็เริ่มพิจารณาแป๊บเดียว มันก็วางละ อยู่อุเบกขาได้ละ แต่ต่อไปเนี่ย โยมก็จะเห็นว่าเร็วกว่านั้นเนี่ยมี นะ เรามีความทุกข์ จากคนหนึ่งที่มานินทาเรา เราก็พิจารณา เพราะมีเรามีเขามันเลยมีทุกข์ใช่ไหม ก็มาพิจารณากาย แต่ก่อนก็พิจารณากายกายเขากายเรา ก็เป็นดินน้ำไฟลมนะมีแต่กระดูกมีแต่ธาตุ ไม่มีอะไร พอเข้าใจดี ขณะนั้น มันก็จะปล่อยวางได้เป็นระยะระยะ อ่ะมันก็จะปล่อยวางได้แต่กว่าจะได้ปิติสุข กว่าจิตจะตั้งมั่นจากการ พิจารณาก็ใช้เวลาพอควร หรือชำนาญแล้วก็พิจารณาแป๊บหนึ่งน้อมไปจะพิจารณาเริ่มวาง เออใช่ กายเราก็ไม่มีกายเขาก็ไม่มีเดี๋ยวก็แตกทำลายกันไปหมดแล้ว ก็ปล่อยวาง อันนี้เร็วกว่านั้นน่ะ อันนี้เรายังต้องปรุงนะ เรายังต้องปรุง สุขทุกข์มากระทบแล้วใช่ไหม แต่เราต้องปรุงต่อนะเพื่อไปดับอันนั้นใช่ไหม แต่นี่ถ้าโยมนินมีเสียงนินทามาปึ้งโยมรู้สึกทุกข์ ดูทุกข์นั้นเลย ว่าความรู้สึกทุกข์ตรงเนี้ย ดูซิมันจะดับเมื่อไหร่ ดูซิมันจะแช่อยู่ได้นานไหมเข้าใจไหม ไม่ต้องไปปรุงอะไรยังไม่ต้องไปปรุงนี่คือจะให้ พัฒนาดับทุกข์ให้เร็วขึ้น เข้าใจไหม ก็เฝ้าดูทุกข์นั่นแหละ ดูทุกขเวทนานะ ดูซิมันดับเมื่อไหร่ เวลามันไม่ดับเนี่ยโยมสังเกตด้วยนะ จิตเรากำลังปรุง ปรุงปรุงมันจะปรุงย้อนเรื่องเก่าไอ้คนนั้นมาทำเราอย่างนี้มาว่าเรามันปรุงมันก็ทำให้เราทุกข์ใช่ไหม ทุกข์ เห็นนะ เราก็จะเห็นเหตุของความทุกข์อีก อ๋อมันปรุงนี่ นะอ่า แต่ทำไปทีละขั้น นะ บางทีบางคนยังไม่ทันความคิดไงคิดปั๊บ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 ไม่ทัน ทันแต่ความรู้สึกที่ทุกข์ นะ ก็ดูแค่นี้ก่อนดูทุกข์มันจะดับไปเมื่อไหร่ พอมันดับปุ๊บแล้วก็ ใช้อนิจจสัญญาทุกขสัญญาเลย ป้อนไป นี่ไงทุกข์ไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ดับไป ไม่มีถาวร ไม่เชื่อดูใหม่ ระหว่างวันเดี๋ยวกลางวันไปเจออีกอ่า เย็นเจออีกก็ดูมันอีก ยมดูอย่างเงี้ยเป็นเดือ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 น ยมจะมั่นใจว่า ทุกเกิดเดี๋ยวก็ดับ ดูซ้ำๆอย่างนี้ต่อไปเป็นปี เอาให้เป็นปีเลยนะเพราะนี่มันเร็วมากแล้วนะ ถือว่าเร็วมากแล้ว ผ่านไป หกเดือนปีหนึ่งเนี่ย ต่อไปโยมจะเกิดอาการ พอทุกข์มันเข้ามาอุ๊ไร้สาระ มันจะมองเป็นเรื่องไร้สาระ ว่าอ๋อไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ดับ จะไม่รู้สึกว่าทุกข์นี้เป็นของเรา จะไม่รู้สึกว่าฉันทุกข์ นะ มันก็ไม่ใช่เย็นชา บางคนบอกเย็นชา ต่างกันไหมนะ เย็นชาเนี่ยมันทุกข์แต่มันทน <laughs> มันทนเอาวะ โดนด่าก็โดนด่านะแต่ทนนะ หรือว่า ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นะ แต่นี่รู้ด้วยปัญญา ว่า ทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะผัสสะเป็นเหตุ รู้เหตุมัน รู้จักมันรู้เหตุเกิดรู้ความดับรู้วิธีดับ การรู้อย่างเงี้ยเรียกว่ารู้โดยนัยยะอริยสัจสี่ เข้าใจไหม ใครรู้อย่างเงี้ยโสดาบัน เข้าใจไหม เรียกว่าญาณวัตถุสี่สิบสี่ รู้จักสี่อาการนี้ ในสิบเอ็ดสายอาการ ของปฏิจจสมุปบาท ศาสดาจึงบัญญัติ ญาณวัตถุสี่สิบสี่ ก็แสดงว่าศาสดาจัดสิบเอ็ดสายอาการ แล้วเอา สี่ข้อของอริยสัจสี่ไปคูณ นะ จึงพูดมาว่าเป็น ญาณวัตถุสี่สิบสี่ นะ ใครดูเวทนาไม่ทัน หลุดหล่นลงมาถึงความอยากแล้ว อยากไปตำหนิเขาละ อยากไปสรรเสริญละ เห็นปุ๊บ รีบทิ้ง รู้ว่าความอยากอันเนี้ยอ๋อมันเป็นเพราะเราไม่พอใจนะ ไม่พอใจเพราะได้ยินเสียงมานะ อืมไม่พอใจ อยากจะไปตำหนิเขา รีบทิ้งความอยาก อืม โยมกำลังรู้จักความอยาก เหตุเกิด ความดับของมัน ละนันทิ และวิธีดับ ใช่ไหม ความอยากก็มีความดับไปได้ แม้สองสามวินาทีแล้วมันอยากไปว่าเขาอีกโยมก็ทิ้งอีก นะ ก็แสดงความอยากมีการเกิดได้มีการดับได้ สิ่งใดเกิดได้ดับได้สิ่งนั้น เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริง นะ สิ่งใดไม่ใช่ตัวตนจริงมีขึ้นมาแล้วหายไป เราไม่ได้ตายไปตามมันนะ ใช่ไหม เราไม่ได้ตายไป